นี่คือการเปิดตัวที่สะเทือนวงการแท็บเล็ตเลยทีเดียว เมื่อ Huawei ส่ง MatePad Mini ออกมา ซึ่งไม่ได้เป็นแค่แท็บเล็ตเล็กธรรมดาแต่เป็นแท็บเล็ตขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมสเปคระดับพรีเมียมที่ทำให้หลายคนต้องหันมาสนใจไม่แพ้กับ iPad mini ของ Apple เลยทีเดียว Huawei MatePad Mini มาพร้อมหน้าจอ OLED ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ซึ่งแม้จะเล็กกว่าหน้าจอพับแบบสามทบของสมาร์ทโฟน Mate เอ็กซ์ ที Ultimate ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบจุดสอง นิ้ว เมื่อกางออกเต็มที่แต่ความคมชัดนั้นจัดเต็มด้วยความละเอียดสูงถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ by หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ในอัตราส่วน สิบหกนาฬิกาสิบ นาทีที่ช่วยให้การแสดงผล ภาพและวิดีโอละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังรองรับ Refresh Rate เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้ภาพเคลื่อนไหวบนหน้าจอลื่นไหล ไม่มีสะดุดความสว่างสูงสุดก็จัดมาแบบจัดเต็มถึง หนึ่งพันแปดร้อย นิต พร้อมมาตรฐาน สี่สิบ บิต และ เอช ดี อาร์ Vivid ที่ช่วยให้สีสันสดใสสมจ ริง และนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจพลาดกัน หัวเว่ยยังนำเทคโนโลยีการเคลือบผิวหน้าจอระดับนาโนมาใช้ในเวอร์ชัน Soft Light ของ MatePad Mini เหมือนกับแท็บเล็ตระดับท็อปอย่าง MatePad Pro ซึ่งจะช่วยลดแสงสะท้อนที่รบกวนสายตาเมื่อลองใช้ในสภาพแสงจ้าทำให้รองรับการใช้ปากกา M-Pencil Pro ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสำหรับการจดบันทึกหรือวาดภาพ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่หลายคนต้องชื่นชอบ ในส่วนของระบบปฏิบัติการหัวเว่ยตั้งใจใช้ HarmonyOS ห้าจุดหนึ่ง ที่เข้ากันได้ดีกับฮาร์ดแวร์รองรับการทำงานที่ไหลลื่นบนแรมขนาด สิบสอง จี บี พร้อมตัวเลือกความจุเก็บข้อมูลทั้ง สองร้อยห้าสิบหก จี บี และ ห้าร้อยสิบสอง จี บี เวอร์ชัน Soft Light จะมีแค่ ห้าร้อยสิบสอง จี บี แบตเตอรี่ขนาด หกพันสี่ร้อย เอ็ม เอ เอช ใหญ่ พอที่จะเล่นวิดีโอได้ยาวนาน ถึง สิบห้าจุดห้า ชั่วโมง โดยไม่ต้องชาร์จบ่อย และยังรองรับชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ที่สามารถชาร์จเต็ม ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น แต่ที่น่าตกใจก็คือ MatePad Mini รองรับการส่งข้อความแบบ สอง ทางผ่านเครือข่าย ดาวเทียม BeiDou ซึ่งฟีเจอร์นี้ทำให้การติดต่อในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณปกติยังคงเป็นไปได้ถือเป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากแท็บเล็ตทั่วไป และดูเหมือนกำลังจะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ของการสื่อสารในอนาคต มาดูรายละเอียดอื่นๆ ที่น่าสนใจของ Huawei MatePad Mini กันบ้าง กล้องหลักมีความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด และรองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค คุณภาพสูง กล้องอัลตราไวด์มุมกว้าง แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ช่วยเก็บภาพวิวและกลุ่มคนได้ครบถ้วน กล้องหน้าเซลฟี่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ถ่ายวิดีโอความละเอียด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ให้ภาพสวยคมชัด ติดตั้งเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอเพิ่มความปลอดภัยและใช้งานสะดวก รองรับการเชื่อมต่อความเร็วสูง Wi-Fi เจ็ด แบบ สอง ย่านความถี่ และ Bluetooth ห้าจุดสอง ที่มีฟีเจอร์ ดี เอ ซี และ แอล สอง เอ ซี มีเทคโนโลยีสื่อสารระยะใกล้แบบใหม่ ที่ Huawei ตั้งชื่อว่า StarFlash ช่วยให้การเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ราบรื่นมากขึ้น พอร์ต ยู เอส บี ซี สามจุดศูนย์ รองรับทั้งการถ่ายโอนข้อมูลและชาร์จไฟได้รวดเร็ว ตัวเครื่องมีความบางเพียง ห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร และน้ำหนักเบาแค่ สองร้อยห้าสิบห้า กรัม ถือใช้งานสะดวกพกพาง่าย ลำโพงสเตอริโอให้เสียงที่เต็มอิ่มดูหนังฟังเพลงได้เพลินๆ MatePad Mini ยังมีให้เลือกถึง สาม โทนสีที่สวยงามคือ Obsidian Black สีดำเข้มคลาสสิก Snow White สีขาวสะอาดตาและ Spruce Green สีเขียวที่ให้ความรู้สึกสดชื่น จับต้องได้ทั้งความหรูและความมีสไตล์พร้อมกัน สำหรับราคานั้นหัวเว่ยกำหนดไว้ตามสเปคดังนี้